จัดซื้อขาดรายละเอียดมันซื้อไม่ได้ ถึงจะซื้อได้ก็ไม่ตอบโจทย์กับที่ใช้งาน รายละเอียดอะไรอ่ะ แน่นอนสเปคต้องเคลียร์ต้องชัด แล้วอีกอย่างคือช่วงเวลาที่ใช้ ใช้แน่ๆ ตอนไหน ไม่ใช่เอาแบบว่าซื้อเข้ามาแล้วอุ่นใจ เออเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะใช้ค่อยว่ากัน แบบนั้นก็ไม่ควร เพราะมันทำให้เงินจม บริษัทเนาะ มันก็ต้องหมุน cash flow มันไม่ใช่ซื้อมาสต็อกเยอะแยะมากมาย ดังนั้นก็ต้องเคลียร์ชัดรายละเอียดต้องมีชัดเจน จะซื้อเองก็ต้องบอกคนที่ซื้อว่าต้องให้อะไรกับจัดซื้อบ้าง เวลาจะซื้อ เช่น มี พี อาร์ มาเนาะ นอกจาก พี อาร์ มาใน พี อาร์ ก็ต้องมีบอกว่าจำนวนเท่าไหร่ จะเอาของช่วงไหน แล้วก็ควรจะมีแนบสเปคให้รู้ว่าสเปคเป็นยังไง เอาให้ชัดจัดซื้อจะได้ซื้อได้อย่างถูกต้องตรงใจไม่เสียเวลา แล้วบางทีเนาะ บริษัทส่วนใหญ่แผนไม่มี หมายถึง purchasing plan ที่จะให้ซื้อยังไงช่วงไหนไม่มี ถ้าไม่มีแบบนี้จัดซื้อต้องเชิงรุกนะ เราไม่ได้นั่งรอแล้วจะซื้อมือโปรไม่ใช่นั่งรอแล้ว เออ พี อาร์ มาค่อยซื้อ มันช่วยบริษัทไม่ได้อย่างนั้น เออจริงๆมันก็ช่วยได้อยู่แต่ว่านิดนึง เพราะว่าเออถือว่าซื้อของให้ทันตามที่ต้องการจริงๆนะตรงนั้น แต่ในตรงนั้นอ่ะมันมันจะจวนเจียนอยู่แล้วไง ถ้าเกิดมันไม่มีแผนจริงๆจะซื้อต้องเชิงรุก เชิงรุกยังไงอ่ะ ก็ต้องถามต้องคุยต้องดู เฮ้ยดูซิว่าบริษัทเราอ่ะผลิตสินค้าอะไรออกไปขาย ไอ้ตรงที่ผลิตสินค้าอะไรออกไปขายเนี่ย เราก็ดูลึกลงไปว่าเฮ้ยรู้แล้วว่าผลิตสินค้าแบบนี้ ก็ไปดูที่สูตรผลิตเป็นยังไง มันมีส่วนประกอบส่วนผสมอะไรบ้าง material มันเป็นอะไรบ้าง ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะต้องซื้ออะไรเซิร์ฟ พอเห็นแล้วว่าอ๋อเราต้องซื้อวัสดุวัตถุดิบพวกนี้ว่ะ แล้วเราก็ต้องคุยต่อกับคนที่ใช้ของบอกว่าเฮ้ย ฉันอยากจะช่วย ฉันอยากจะซื้อให้มันทันจริงๆ ฉันอยากจะซื้อให้มันตอบโจทย์จริงๆ มาคุยกันหน่อยว่าเราจะใช้ของอันเนี้ยช่วงไหน ตอนไหน ตอนเนี้ยซัพพลายเออร์เขามี lead time เนี่ยที่ขายสินค้าพวกนี้มี lead time เนี่ยอันนี้ สามสิบ อันนี้ สิบห้า มันต้องบอกล่วงหน้า มันไม่ใช่ว่านึกอยากจะเอาก็เอาเลย มันไม่ได้ มันต้องรอของ จัดซื้อก็ต้องเตรียมการเนาะ คุยเออรู้แล้วว่าสูตรการผลิตมี หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ แล้วก็รู้ lead time ของซัพพลายเออร์จะส่งของช่วงนี้ได้ ก็เอาไปคุยกับทีม เพื่อที่เราจะได้ซื้อได้ทัน ซื้อได้ตอบโจทย์กับที่เราจะผลิต คือมันก็ย้อนกลับไปเป็นทอดๆเนาะ พอเรารู้แบบนี้เราก็คุยกับทีมฝ่ายผลิตเซลล์ เวลาเขาขายงานเขาจะได้รู้ว่า อ๋อ เฮ้ย ของจัดซื้อมันมี lead time นะ มี lead time ในการที่จะเอาของเข้านะ แล้วฝ่ายผลิตเองเขาก็มี lead time ในการผลิต มันก็คุยถึงเซลล์ที่ไปขายงาน เออ เขาจะได้บอกลูกค้าได้ว่า เออ ถ้าจะสั่งซื้อสินค้าบริษัทฉันอะระยะเวลาเป็นเท่านี้ จัดซื้อเองก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปคุย ถ้าไม่มีแผนเนาะต้องทำย้อนไปแบบนี้เลย จัดซื้อมือโปรต้องเชิงรุกแล้วต้องคุยต้องถามต้องไม่รออย่างเดียว รออย่างเดียวอย่างที่ครูบอกไปมันช่วยบริษัทได้นิดเดียวได้ไม่มาก แต่ถ้าเราเชิงรุกมันช่วยบริษัทได้มาก ก็เราทำจัดซื้อแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่หาข้อมูลทุกอย่างมา support ตอบโจทย์หัวใจของการทำจัดซื้อของเรา หัวใจของการทำจัดซื้อของเราหนึ่งในนั้นคือซื้อของได้ตรงกำหนดเวลาถูกต้อง ถูกสถานที่ถูกเจ้า ถูกเจ้าคือถูกซัพพลายเออร์ ราคาที่เหมาะสมด้วย อันนั้นคือหัวใจ หัวใจของการซื้อนะ มีอยู่ในหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ครูอธิบายอย่างชัดเจนเลยในนั้น ถ้าเป็นในคอร์ส ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจ้าง อันนั้นจะมีตัวอย่างประกอบให้เห็น แล้วก็คอร์สจัดซื้อเบื้องต้น ครูจะมีอธิบายเรื่องนี้อย่างชัดเจน คุณจะเข้าใจว่าหัวใจของงานจัดซื้อคืออะไร ให้คุณทำตอบโจทย์หัวใจของงานจัดซื้อ คุณช่วยบริษัทได้เยอะมากๆแล้ว ตรงนี้ครูบอกคุณว่ามันต้องมีรายละเอียดในการซื้อ นอกจากสเปคแล้วเราก็ต้องรู้ช่วงเวลาที่จะใช้ของจริงๆ ถ้าบริษัทเราไม่มีแผน เราก็ต้องวางแผนเอง แต่ไม่ใช่ว่าวางแผนเราซื้อเองไม่ได้นะ เราก็ต้องคุยกับทีม อย่างเช่นฝ่ายผลิตฝ่ายโครงการ ฝ่ายขายฝ่ายบัญชีก่อนว่า เอ้ย ฉันเตรียมข้อมูลไว้ละ ฉันอยากจะซื้อให้มันตอบโจทย์เนี่ย ฉันรู้สูตร รู้บอม รู้ บี โอ คิว แล้วว่ามันจะต้องใช้วัตถุดิบ raw mat พวกนี้ ฉันก็อยากจะรู้ต่อว่ามันบริษัทเราจะผลิตสต็อกไหม ผลิตช่วงไหนยังไง ช่วยกันช่วยเอาข้อมูลมาประสานกันได้ไหม เราจะได้เดินไปข้างหน้า มันจะได้ซื้อได้ทันและตอบโจทย์ เมื่อกี้ครูบอกคุณว่าอย่าลืมถาม lead time จากซัพพลายเออร์มาด้วยว่าของพวกนี้มีระยะเวลาเท่าไหร่ ไอ้ตรง lead time การส่งของการผลิตของซัพพลายเออร์ คุณควรจะทำใส่ไฟล์ ทำใน Excel ง่ายๆนี่แหละค่ะ ทำไว้เลยว่า Material พวกนี้วัสดุพวกนี้ที่เราซื้อทั้งหมดมี lead time จากซัพพลายเออร์เท่าไหร่ใส่ไปค่ะ แล้วก็ส่งแจ้งฝ่ายผลิตฝ่ายโครงการให้เขารู้ซะ เขาจะได้เตรียมการเขาได้ว่าเฮ้ยเผื่อเวลาในการซื้อมันไม่ใช่ยกหูหาจะซื้อเฮ้ยฉันอยากได้ของพวกนี้ไม่ใช่ซัพพลายเออร์เขามี lead time ดังนั้นเราก็ต้องทำงานเชิงรุกส่งพวกนี้ให้เขารู้เพื่อที่เขาจะได้ประมาณการของเขาเองได้ ต้องทำงานเชิงรุกเนาะจัดซื้อมือโปรมันไม่ได้ยาก ถ้าเรามุ่งที่จะช่วยที่จะทำให้บริษัทนั้นโตคามือเรา ที่จะทำให้ตัวเราเติบโตด้วย ไม่ได้ยากเลย วิ่งสู้ฟัดเนาะ เอาสักตั้ง เกิดมาแค่หนึ่งครั้ง เรารับผิดชอบตรงนั้นแล้ว ก็เอาให้เต็มที่ ลุยให้เต็มที่ คุณทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสิ่งที่คุณทำตรงหน้า สิ่งนั้นมันกลับมาสร้างคุณ เช่นกันนะคะ ครูขอให้คุณโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็ขอให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณเป็นน้องๆ เป็นคนทำงาน เป็นมือปืนรับจ้าง ก็ขอให้คุณมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นเยอะๆ ได้โบนัส ได้สิ่งตอบแทนที่มันสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่คุณทำ ครูขอให้คุณโชคดีจากใจครูธัญญาค่ะ